แม่ค้าโตเกียวสุดแซ่บทำโตเกียวยอดขายพุ่งถึง สี่ เท่า เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่โด่งดังเป็นอย่างมากเมื่อน้องโอลีฟ แม่ค้าขายขนมโตเกียวเนยกรอบที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาสวมชุดสุดแซ่บขายของจนทำให้ลูกค้านั้นแห่มาอุดหนุนกันมากมาย โดยน้องโอลีฟได้เปิดเผยว่าบรรยากาศที่ร้านคึกคักอย่างมาก ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าหนุ่มๆมาอุดหนุนพร้อมกับถ่ายรูปคู่กันอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งคนที่แห่ไปก็มีเยอะมากจนทำให้รถติดอยู่ที่หน้าร้าน รวมถึงได้มีลูกค้าเข้าไปให้กำลังใจเธอกันมากมาย เนื่องจากเริ่มมีกระแสมองว่าเป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม โดยการรายงานข่าวได้มีการระบุว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งเดินทางมาจากต่างอำเภอ เพื่อมาอุดหนุนและให้กำลังใจน้องโอลีฟ บอกว่าชื่นชมเป็นคนขยันทำมาหากิน ชอบผู้หญิงสวยและทำมาหากิน ส่วนการแต่งตัวนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ตั้งใจมาอุดหนุนและให้กำลังใจโดยเฉพาะ อีกทั้งน้องโอลีฟยังได้บอกอีกด้วยว่าหลังจากเป็นข่าวแล้วกระแสตอบรับก็ดีเป็นอย่างมาก ยอดขายพุ่งจนทำไม่ทัน จากรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท กลายเป็นรายได้วันละ สี่พัน บาท แม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็ดีใจ ส่วนกระแสดราม่านั้นตนมองว่าเป็นเรื่องแฟชั่นไม่คิดอะไรมาก ตนทำอาชีพสุจริต พร้อมฝากบอกแฟนคลับด้วยว่าอาจมีบางวันที่เปลี่ยนชุด ขอให้แวะมาให้กำลังใจกันเหมือนเดิม